คิดว่าคุณก็คงเคยได้ยินประโยคนี้กันมาแล้ว ถ้าอยากประสบความสำเร็จจงพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน นาตาชาเองก็เคยคิดเล่นๆว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ครบหนึ่งปี เราก็จะเก่งขึ้นมาก แต่ว่าถ้าเราไม่พัฒนาอะไรเลย ชีวิตเราก็คงที่เท่าเดิมไม่เสียอะไร เคยคิดแบบนี้นะคะ แต่พอมาเจอเรื่องนี้ในหนังสือเล่มหนึ่ง นาตาชาต้องรีบคิดใหม่เลยเลยค่ะ เพราะว่าในนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอธิบายเรื่องนี้ตามหลักคณิตศาสตร์ ถ้าคุณพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งปี คุณจะก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิม สามสิบเจ็ด เท่า แต่ถ้าคุณทำพฤติกรรมแย่ลงทุกวันวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิสัยดีๆที่คุณเคยสั่งสมมาก็จะค่อยๆหายไปจนไม่เหลือเลย เฮ้ย นี่แสดงว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยหรือทำแต่เรื่องแย่ๆ ไม่มีประโยชน์กับความก้าวหน้าของตัวเองเนี่ยไอ้นิสัยดีๆที่เคยทำมาตลอดมันก็จะหายไปด้วยเหรอ นี่เป็นความรู้ใหม่ที่ทำให้ตาสว่างมากๆเลยค่ะ นิสัยเล็กๆน้อยๆที่เราทำทุกวันมีผลยิ่งใหญ่กับชีวิตของเรา เมื่อเวลาผ่านไป เช่น ถ้าเราออกกำลังกาย สาม วันติดต่อกัน หุ่นเราก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเราฝึกภาษาวันละหนึ่งชั่วโมง เราก็ยังไม่เก่งภาษาในทันทีทันใดแน่นอนค่ะ นิสัยเล็กๆเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่เห็นผลทันทีในพริบตา แต่มันจะส่งผลให้เราเห็นเป็นหลายเท่าทวีคูณเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะคะ เช่น มีน้ำแข็งอยู่หนึ่งก้อน วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าคุณ แล้วในห้องที่คุณอยู่เนี่ย อุณหภูมิมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา จากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆถูกปรับให้ร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฮะ จาก ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบหก เป็น ยี่สิบเจ็ด เป็น ยี่สิบแปดแต่ก้อนน้ำแข็งก็ยังไม่ละลายอยู่ดี อุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด แต่น้ำแข็งก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ แล้วเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสอง องศา น้ำแข็งที่วางอยู่บนโต๊ะก็เริ่มละลาย เพียงแค่หนึ่งองศาที่เพิ่มขึ้นดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่ลดลง คนเราก็เหมือนกันค่ะ เรารีบที่จะเห็นตัวเองสำเร็จไวๆ โดยที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในกระบวนการนี้ความต่อเนื่องกับช่วงจังหวะเวลาคือกุญแจสำคัญค่ะ เหมือนอย่างที่เจคอบรีสนักปฏิรูปสังคมเคยพูดไว้ว่า เมื่อใดที่สิ่งที่กำลังทำอยู่ดูเหมือนว่าจะไร้ประโยชน์ ผมจะไปดูคนตัดหินที่กำลังใช้ค้อนทุบก้อนหินตรงหน้าบางทีเขาอาจทุบหินก้อนนั้นมาเป็นร้อยครั้งโดยที่ยังไม่มีรอยแตกเลย แต่เมื่อเขาทุบเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่ง หินตรงหน้าก็แตกออกเป็นสองส่วน ผมรู้ดีว่านั่นไม่ใช่เพราะการทุบหินครั้งสุดท้ายหรอกที่ทำให้หินแตกได้ แต่เป็นผลมาจากการทุบก่อนหน้านี้ทั้งหมดรวมกันต่างหาก ฟังแล้วขนลุกมากเลยนะคะ ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ย่อมหลอมรวมมาจากเรื่องราวเล็กๆทั้งสิ้น ทีนี้คุณเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวันหรือยังคะ พัฒนาไม่ต้องมาก ไม่ต้องเยอะแค่ทำในระดับที่คุณรู้สึกมีความสุข อย่าทำไปจนถึงระดับที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นภาระมันเหนื่อย อย่าให้การฝึกของคุณเลยไปจนถึงจุดนั้นนะคะ รักษาระดับให้มันอยู่ในเลเวลที่คุณมีความสุขก็พอ เมื่อทำได้แบบนั้นคุณก็จะพัฒนาตัวเองได้อย่างไหลลื่นและต่อเนื่อง ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเวลาค่ะ เวลาที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ การจะเก่งอะไรสักอย่างได้ หรือจะประสบความสำเร็จสักอย่างได้เนี่ย มันไม่ใช่การตีก้อนหินครั้งเดียวแล้วแตกเลย แต่มันคือทุกๆกระบวนการรวมกัน แล้วรอจังหวะที่เหมาะสม เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะ ignite จะปลุกประกายแรงบันดาลใจแล้วก็พลังในใจของคุณให้ลุกขึ้นมาทำอะไรก็ตาม พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นกว่าเมื่อวาน พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นระยะเวลานานๆเข้า คุณก็จะเติบโตได้ตั้ง สามสิบเจ็ด เท่าเลยเนี่ยฮะ ถ้าหากว่าคุณทำแต่เรื่องแย่ๆ หรือว่าหยุดอยู่ที่เดิม ชีวิตคุณที่เคยทำอะไรดีๆมา มันก็จะหายไปด้วย อย่าลืมนะคะ เรื่องนี้ขอให้เป็นเรื่องที่จุดประกายให้คุณลงมือทำอะไรดีๆมากขึ้นทุกวัน แค่เพียงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ และถ้าหากว่ามันมีประโยชน์ ก็ขอให้แชร์กับคนอื่นที่คุณรักด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นาตาชาด้วยเยอะๆนะคะ ทุกแรงใจของคุณมีประโยชน์ แล้วก็เป็นการเพิ่มพลังใจให้กับนาตาชาเป็นอย่างมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ที่คุณก็สามารถออกแบบการเรียนรู้ของตัวเองได้ I am Natasha from Choose to Shine Channel.